โอ้มึงพอหน่อครับ โถอันนี้กบน้อยจ้ะพ่อ
งามขนาดเรายางไต่เด้
<laughs> ย่างไต่
ราคาไต่ทั้งเลย
เอาสุดกันพี่น้อง ตัวใหญ่หัวใหญ่ โอ้นี่ครับ สวัสดีครับบ่าวยามไอดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับผมพ่อใหญ่หน่อเด้อครับเด้อผมอยู่ไฮ่อยู่นาลูกหลานมาใส่เบ็ดมื้อนี้มื้อเช้าจังเบิ่งกัน <laughs> เดี๋ยวนี้กำลังใส่อยู่
กำลังใส่ครับพี่น้อง
กำลังใส่ แต่ว่าลูกหลานมาใส่เบ็ดน้ำ
ฝนกระลิ้นครับมื้อแลงจากที่ได้ยามว่ายาม <laughs> เมื่ออากาศมันครับ
เบิ่งอากาศเท่ากัน
อันนี้พายุเข้า
อยู่เขาจังไดก็จังเบิ่งมื้อเช้าพุ่นนะครับ
สวัสดีครับกิงครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเพชรครับ
มาใส่เบ็ดมา
มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้เงี้ยขี้กระเดียน นี่ มื้อนี้สิหมานเนาะหมานครับลุ้นนำกันครับ
ครับลองเบิ่งครับมื้อนี้
นี่มาใส่อยู่นาพ่อหนอครับ
แต่ว่าผมจะไปกดเงียก่อนเลยครับ
บรรยากาศยามแลงเนาะ
เงียหมู่
บรรยากาศยามแลงเนาะเขากำลังนี่กำลังสิแก่แล้วครับ นี่ครับ
หมู่เจ้าใส่ถาเด้อ
นี่เขาพ่อหนอครับพี่น้อง
ไปไปฝนที่ตกแล้ว
ครับพี่น้องฝนที่ตกครับ อากาศครึ้ม ก็ได้ยินข่าวว่าพายุกำลังสิเข้ามาอีกแล้ว รอบสองรอบสามแล้ว นี่ก็แยกย้ายกันไปใส่แล้วครับ ลุ้นกันครับพี่น้องครับ นี่ใส่เบ็ดปลา ได้สิหมานหูหมานบ่ครับพี่น้องเอ้ยลุ้นกันครับ นี่ยาย ขี้กระเดียนครับ
เบ็ดเป็นตัวเลยนะครับ
แบบบุฟเฟ่ <laughs> เป็นตัว
ดิ้นน้ำครับ
เป้าหมายก็ปลายังติดเก่าครับพี่น้องว่าแต่ติด ครับก็ไปเรื่อยครับ ใส่ไปเรื่อยพี่น้อง อากาศยามมื้อแลงครับ ฝนกำลังริน
เอาได้เลยเนี่ย
ฮะ นี่เข้ามุมมาเขาจะออกพี่
โอ้เรียกไปไหน
บ่มันได้ปลูกจ้ะ
มีละเล่นปลาไหลกันเนี่ย
เล่นปลาไหลดิ เป็นแต่ไม่หนูปีนี้ยังไม่ได้เห็นหนูเลยครับ แต่เก่าเนี่ยมันจะลงมากินข้าวแล้ว
น้ำมันไหล
หรือว่าน้ำมันทันลดเนาะ อุ้ยฝนมาแล้ว พี่น้องทะลุนกันตอนแรงครับ ถ้าพี่น้องยามเบ็ดครับวันนี้ครับ พายุเข้าครับ
ก็ฝนตกครับ
ฝนตก <laughs> โอ้การสิพยายามก็สิว่าคือยันบ่ติด เพราะได้เปลี่ยนเงีย พยายามมาเลยครับ ฝนก็ตกลิ้นพี่น้องพายุเข้าครับ
ไม่เดี๋ยวเราไปท่องอ่ะ
แต่ โอ้หลังนี้ใส่วังแรงตัวเนี่ย
โอ้หมูเลยพี่น้อง
เดี๋ยว ไม่จริง
นี่หมูเด้
โอ้ลุ้นกันครับ นี่ครับผลงาน
ปัดตัวหกใจไว้ลงเลยเนี่ย
เบ็ดมูบครับเบ็ดมูบ
วันนู้นขั้นนู้นเลย แต่ขี่อยู่บ่อยู่นะครับ
อาการนี่ปลาไหลแน่นอนเนาะ คิดว่า
บ่
ลักษณะนี้ครับเสียนเบ็ดดูจากดีครับ
ปลา บ่ปลาไหลกับปลาหลุด
หมู <laughs> รุ่นมากว้างขั้นเบ็ดนี่ปลาไหลแน่นอนเลยครับพี่น้อง รุ่นน้ำกันครับที่ถือของมาถือ รุ่นไปน้ำกัน มื่อนี้ก็มายามเบ็ดฝนก็ตกครับพี่น้อง นี่ก็มากับ ลูกกับหลานครับทีมงานเขานี่แหละ
สายมันเหย้าไม่สายมันเหย้า
หาเงาติ เอาลองมึง
เดี๋ยวมัน
เป็นได้ ลุ้นกันครับ
หาสายเบ็ดก่อนนี่
คือว่า
ซึ่งแข็งเลยดิ
ฮะ
จะว่าส่งสิบ่แม่นแหละ
นี่หลานซื้อติ
โอ้ยตาย้
โอ
แต่มันโด่งไงนะ
ไปได้เฮ
โอ้ยบ่แม่นเลย
ก็คือแต่จริง
บ่
เดี๋ยว
โอ้ย บ่เป็นหยัง
ใส่เงี้ย
บ่ไปไสดอก
รอรุ่นอีกตอนเช้าครับเดี๋ยวใส่เงี้ยไว้ครับ เราบ่คือแล้วสั่น
กินได้โดนแล้วฝนตกคงบ่ได้มา เบิ่ง
หลังนี้พลาดครับพี่น้องเดี๋ยวรุ่นหลังไหมครับ <laughs> เตี้ย
ช่วงนั้นผมว่า
เตี้ยน้อยก็มากวน มายามเบ็ดน้ำครับหมาน้อย ครับมารุ่นหลังนี้ครับ นี่ยามไม้เลยครับ
บ่ได้มา
เสือดำกับเตี้ยน้อยกับมาน้ำคือว่ากิ้งเขาหลังนี่
โอ้ติดปลาคอน้อยไง
ขาน้อยเดียว
ปลาคอน้อย
<laughs> เซ่
มึงดูนี่
โอ้ยอ๋อขึ้นมาเลยโอ้มันนี้ได้ยังเก่าละ
โอ้ยมันเฮาจังซี่
หาอยากหากินครับพี่น้องมือมันมือมัน นี่เอา ขอหน่อยครับ
วัยรุ่น
พอได้ปน
วัยรุ่นแปรซ่ากับน้ำหัวได้มา
พอได้ปนแรง นี่ทั้งฝนตกเนาะ นี่มายามเบ็ด รุ่นตอนเช้าอีกรอบนึงครับตอนนี้ก็ยามมันสี่หาหลังนี่ครับ มันเราตัวนึงปลาคอ นะครับรุ่นหลังต่อไปครับ <laughs> มันไหล
ถ้าใกล้กับเป็นรุ่นพ่อป้นไหมครับ
<laughs> เอา อันนี้ ต้อง สำรองไว้ครับ
เอาไว้ก่อนครับสเปรย์ปลามันครับปลามัน
เอาไว้ก่อนสเปียร์ ประมาณ หลังแรกแห้งมันเนาะตัวแรกเลย ปลาคอหน่อย ฝนก็ตก
เอ้าแล้วนี่ก็ส่งหมวกเลย
เป็นไงเป็นไงเอา รุ่นหลังนี้ครับรุ่นหลังนี้
เอ้า
เดี๋ยวเรากิน
โอ้ยปลาดุกหน่อยไหม
ไปดูหน่อยดิ โอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แม่ โอ้ย
มาอีกแล้วครับ
แอคชั่นวัน
โอ้
ปลาตัวละครึ่งโล
<laughs> ได้น้อยก็เอาตามน้อยเนาะ เอามันครับ ดุกน้อย
กำลังตอดปวดตัวนี้
รุ่นนี้กำลังตอดปวดเลย
หักยังกันแหละ ว่าหักกันได้หรอ เอ้า
รุ่นไปครับพี่น้อง
โอ้กินลึกเนาะ
หาอยากหากินครับอีสานบ้านเขา ใส่เบ็ดยามคืนครับ มันนี่ก็มาใส่อยู่น้าพ่อหนอ โอ้น้าพ่อหนอกับ ปลาหลายนะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับ พอได้ปนพอได้แก้วอยู่ เอารุ่นไปครับ
รุ่นนี้กำลังแกงเส้นน้องไม่สมแซ่บ โอ้ปลาเข็งหน่อย
ครับมังหลังนี้ครับ ไปเข่งดิกิ้ง
ปลาเข็งปลาเข็ง
นี่ครับเข่งน้อยไปเข่งน้อย
โอ้ย หลายหกวันนี้ก็กินเนาะ
อ้าวนี่ครับ โอ้นี่เอาไว้ใส่แงบมือเศร้า
งาม
มือเขาใส่แงบเลยนี่ เก็บไปมือเศร้า ครับไปเข่งกระเซียวไปใส่แงบครับพี่น้อง ไหนว่าได้บ่ได้บ่ บัว
โอ้ทางคนน้องใช่เลยครับว่าบ่อนะครับ
บัว บัวหมานใส่บาวัด มันนี่ก็กระจายกันครับกระจายกันยามเบ็ด ฟังนี่พอได้อยู่ เอารุ่นไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องยามเบ็ดมาเรื่อยครับ โอ้พ่อขวยหนูครับพี่น้องเต็มเลย นะครับ ขวยหนูน้ำให้นายครับ เตี้ย เอาแท้เราเตี้ย ว่ามีแท้สันว่าเป็นไงเตี้ย <laughs> แม่นบ่ล่ะ
บ่ไหวแล้วมาขวเงี้ยห้อง
เอาครับน้ำเย็นไม่ได้มาครับวันนี้ครับเตี้ยน้อยเอาแท้ ครับลูกศิษย์น้ำเย็นครับ เป็นไงเนาะมันโหมันเพื่อน เอาอยู่เนาะเท่าเอ้ย หลายหูปันนี่ ประสบการณ์ก็พอได้มีหลายครับเตี้ยน้อยหัวใจเรียนรู้ ได้ ครูมวยกับน้ำเย็นนะครับพี่น้องเพราะได้ ฝึก มารุ่นต่อไปครับน้ำเย็นก็เริ่มเฒ่าแล้ว โอ้หวยหนุ่มไหมครับ สาธุ เตรียมเลยครับ เตี้ยน้อยเอาไปอยู่แล้วครับพี่น้องประสบการณ์ยังน้อยอยู่ เอาเสือดำมาสมทบ ประสบการณ์ยังไม่ได้แข็งครับ แต่ว่าห่าวรู้จักกินหนูแล้วแต่ว่าการกัดการ ต่อชาตินี่ยังบ่ทั้งได้แม่นครับ กัดจุดสำคัญนี่ยังบ่แน่นแต่ว่าโหดครับโหด <laughs> ห่าววัยรุ่นครับกำลังห่าว เพื่อน ส่งเสียงนี่ดีขนาดครับ เอามานี่ครับรุ่นกับเจ้าน้อยครับ มันโหมัน
เอาเส้นสายเบิ่งเด็กไปเท่าโอ้ยังไม่เลย
<laughs> เบ็ดก็ติดแล้ว พยายามเบ็ดก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปเสือดำกับ เจ้าน้อยย่องกันก่อนเดี๋ยวเบ้ายำกับทีมงานพยายามเบ็ดก่อน เอาย่องแล้วเจ้าเอาย่องกัน เออ <laughs> เฮ้ยคือห่าวด้วยเหรอเอาแท้ตี เออ เอาแท้ตีเนี่ย เอาลองดูมันเป็นไง
โอ้ยเพิ่นซื้อบ่มาเป็นแนวเป็นก้าวบ่ได้นะ
เป็นก้าวเนาะจี พยายามไปก่อน
ไปยามไปก่อน
ครับพี่น้องยามไปก่อนครับตั้งชื่อเมืองน้ำหมาครับ
ครับมีสมัครเล่นอยู่
ฝนตก <laughs> อันนี้มือสมัครเล่นน้ำเย็นไม่ได้มาก็เลยไม่ได้วางแกมันเลย
ว่าถือว่าได้
ต้องลงหา
พอได้ไรวะ โอ้มึงพอหนอครับ โถอันนี้กบน้อยจ้ะพ่อ
งามขนาดเรายางไต่เด้
<laughs> ย่างไต่
ราคาไต่ทั้งเลย
ใส่ผลงานเหรอ
ร้องเลย
เนี่ย
โอ้
โอ้โหเนี่ยผลงานเขาเนี่ย
นี่ครับ
เส้นวัดนี่แหละ
ปลาไหล
เราเป็นคันเป็นคันเนี่ย
เบายำครับ กับทีมงานครับได้ปลาข้อน้อย2-3 ตัว
เป็นคัน
โอ้เดี๋ยวพอ ทั้งกบน้อยทั้งเขียดหม้อ
เห็นบ่เนี่ย
นี่ครับ ผลงานครับ อันนี้พายุเขาครับ พ่อนอนกับไปใต้กบใต้เขียด
อะไรได้บ่ได้
ได้พอได้ปลาไหล ตัวนึงกับปลาดุกน้อยปลาข้อน้อยแหละ ว่าได้กินอยู่ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ มากู้เบ็ดยังไม่เช้า พี่น้องฝนกระตกครับ รุ่นน้ำกันครับสิหมานโหหมาน โอ้รุ่นหลังนี้ครับพี่น้อง หมูกูสู้แล้ว โอ้ครับ รุ่นน้ำกันครับ ปลาเอียง อาการนี่ก็ชื่อว่าปลาไหลแล้วครับ เอาไอ้เพชร รุ่นลงมึง โอ้หมูเลยครับหลังนี้ เป็นไงอยู่อ่ะ นี่กินพี่ซ้ำซะ อยู่วะอยู่ดิ ปลาไหลวะ เอาลุ้นกันพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้นี่ครับ
เย้
โอ้ฟันครับฟันเนี่ยเนาะ
ปันแนวดูคุณ ดู
เกี่ยวจนมุน ครับ ตัวกำลังงาม ทั้งหนาวทั้งยามเบ็ด เว้ย อากาศ เอามาอีกแล้วครับ อะไรตัวที่สอง นี่
งามเนาะลัง พันกันเนี่ยใช่ปะ
เกี่ยวครับเกี่ยวเนี่ย
เกี่ยวเนี่ย
รุ่นต่อไปครับ มันรุ่นหลังนี้ครับ เบ็ดหมูไปแล้ว อยู่มาอยู่ คือว่า ส่วนมากที่เป็นปลาไหลนะครับ นาพนอเป็นนาลุ่ม ปลาไหลหลายอยู่ครับ เมื่อคืนก็ได้สองตัวสามตัวเลย อันนี้รอบเช้า รอบเช้าได้ไปแล้วสองตัว ตอนนี้ยามมันหมดอยู่ครับ ก็ไปเรื่อย เมื่อเช้านี้สิมันมันบ่มันมื้อนี้ได้หลายส่ำใด อยู่ส่ำใดเห็น
อะไรหน่อยอ่ะ
เจ้ปลาไหลน้อยติ เอาเลยพี่น้องมาแล้วครับปลาไหลน้อยซั่น โอ้น้อยน้อยก็น้อยคักน้อยเนี่ยดิ <laughs> เอาไงก็ขี่กระเดียนจากน้อยครับ
พันดีเลยพี่น้องเอ้ย
พัน
งานเนี่ยหกขวด
หญ้าเนาะ
เนี่ย
อะไรติดย้ำใดเนี่ยโอ้ สร้างปัญหาเลยนะครับทั้งเกี่ยวกว่าเขา ทั้งเบ็ดล้าเบ็ดหักไป โอ้ นี่ นี่แหละครับนี่แหละตัวมันนะ <laughs> พาเบ็ดหมูบเนี่ยครับ ง่ายก็อะไรโอ้ยง่ายก็ขี่กระเดียนจากน้อย เอามานี่แล้วครับ ไปเรื่อยครับ ครับผลงานเช้านี้ครับ ก็พอได้กินครับพี่น้อง พายุเข้าก็เลยบ่ค่อยติดปานใดปลาก็เลย คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องไอดินถิ่นอีสานครับผมมีบ่าวยามขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโอ้กลับก่อนพี่น้องครับหมดไม้อีกแล้วครับ ครับ
ไปฝนตก
ฝนตกแล้ว